ฉาบ ส่วน การเดินไฟนะครับ แล้วก็ โรงเรียนอากาศอำนวยศึกษา ซึ่งเป็นนักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาจากมูลนิธิ
มัธยมศึกษา ท่านมงคลชัย รัตนอ่อน ท่านหัวหน้าส่วนราช
รู้สึกอบอุ่นนะครับ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่อำเภออากาศของเรา
เรียน
โรงเรียนอากาศอำนวยศึกษานะครับรวมถึงท่านอดีตท่านผู้อำนวยการด้วยนะครับ
ถึงชัยบ้านสานฝันแห่งนี้นะครับ เป็นป้ายบ้านเลขที่ครับ สานฝันนะครับ ให้กับครอบครัวของนางสาวจินตนาเตียงชัยครับ และก็ตามด้วยนะครับ ขอเรียนลึกนะครับ จากแขกผู้มีท่านใดที่จะมอบ ของให้กับครอบครัววัดวิริยานภาพรนะครับ ก็กำลังเข้าไปยังภายในบริเวณบ้านนะครับ เพื่อจะ ท่านใดนะครับที่ใดที่จะถ่ายรูปนะครับหลังจาก
องค์การบริหารส่วนตำบล3แห่ง ประชากรทั้งสิ้น
ทางนคร1นะครับหรือว่านครพนม1นะครับ 13 ปีนะครับรับรองความได้นะครับ พระราชทานให้กับจังหวัดนครพนมนะครับป.1นะครับ ขอบคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับที่ มีน้องสาวก็มาครับ
ค่ะ ในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ท่านนายอำเภออากาศอำนวยของผู้สานต่อโครงการนะคะ ท่านผู้อำนวยการพนัสแดงขนบค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ
แล้วบันทึกภาพครับหนึ่งสอง
ต่อไปครับเป็นท่าน นายอำเภออากาศอำนวยครับ
ครับหนึ่งสอง ร้อยครับ สอง
พี่ดอนที่ไป แล้วนะครับหนึ่ง
แปลงผักก็อยู่ตรงนี้ยังอยู่แปลงผัก
ตอนนี้
นะครับก็จะเริ่มต้นที่นะครับสักครู่นะครับเมื่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนะครับได้เดินเนตรพระการนะครับถึงโครงการนั้นนะครับขอท่านผู้ว่าได้กล่าวสก่อน หลังจากนั้นแล้วนะครับ ท่านผู้ว่าก็จะกล่าวแสดงความรู้สึกนะครับก็จะให้นางสาวจินตนาเทียนชัยนะครับ ได้เป็นผู้กล่าวขอบคุณนะครับ ทั้งสองครับผู้ที่มีความประพฤติเรียบร้อย ผลการเรียนยอดเยี่ยม และก็บรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารนะครับ หรือม.ท.ศ.รุ่นที่ 14 ข้าราชการจังหวัดสกลนครและแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในครั้งนี้
ผ่านแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสกลนคร รวมตลอดถึงแขกผู้มีเกียรติที่มานะครับ โดยพบว่าสภาพบ้านของน้องนะครับจำรัดคำพานะครับ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนอากาศอำนวยศึกษา แล้วก็ทีมกำนันในเรื่องของ แรงงานนะครับ จากนั้นผมก็ได้หารือกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ มีความประพฤติเรียบร้อยและเป็นนักเรียนทุนพระราชทาน
ร่วมบ้านแค่เพียง จนได้ข้อมูลที่ชัดเจน แต่แนวคิดที่เป็นค่าใช้จ่ายในการเริ่มต้นในการก่อสร้าง โดย